หลังจากที่เจ้าตัวได้พ้นข้อกล่าวหาในการทำร้ายแฟนสาวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม เอ ที Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกันแต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากผู้ติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกชมข่าวสารตามใจที่ท่านชื่นชอบได้เลยมีลิงก์และเวลาอยู่ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกของเรากันเลย อาร์เซนอลเต็งหนึ่งฉกปีกฝรั่งเศสตัดหน้าคู่แข่งพรีเมียร์ลีก รายงานจากสื่อในเยอรมนีนะครับได้เปิดเผยว่ามุซา ดิอาบีกำลังถูกจับตามองจากทีมยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลท่ามกลางอนาคตที่ยังไม่แน่นอนในช่วงซัมเมอร์ นอกจากเดอะกันเนอร์หรือปืนใหญ่แล้วยังมีชื่อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลที่เชื่อว่ากำลังเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อล่าลายเซ็นปีกรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน ซึ่งทาง ดี อาร์ บี นะครับได้โชว์ฟอร์มอย่างน่าประทับใจกับนายห้างขายยาเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาโดยจนถึงตอนนี้นะครับเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมไปแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นัดยิงได้ สี่สิบเก้า ประตูกับอีก สี่สิบแปด แอสซิสต์ในทุกรายการ ข่าวการย้ายทีมของดาวเตะเฟนแมนได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับหลังจากที่เลเวอร์คูเซนได้เซ็นสัญญากับปีกคนใหม่อย่างโยนาส ฮอฟมันมาร่วมทีม ซึ่งทางเลอกิฟสื่อดังของทางฝรั่งเศสนะครับเชื่อว่าอาร์เซนอลคือเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัว ดี อาร์ บี เพื่อเป็นทางเลือกในการเสริมเกมรุกของพวกเขาเพื่อสู้ในศึกซีซั่นใหม่นี้และตัวของนักเตะเองก็ได้ให้ความสนใจที่อยากจะย้ายไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกด้วยเช่นกัน และสุดท้ายนะครับมีรายงานระบุว่าเลเวอร์คูเซ่นต้องการค่าตัวที่ราวๆ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์โดยสัญญาปัจจุบันของนักเตะนะครับจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบห้า เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปของเรากันเลยนะครับ กรีนวูดใกล้ซบทีมใหม่หลังแมนยูพร้อมปล่อยยืมตัว ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้พิจารณาเรื่องอนาคตของเมสันกรีนวูดหลังจากที่เจ้าตัวได้พ้นข้อกล่าวหาในการทำร้ายแฟนสาวเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมีการตัดสินปล่อยยืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีรายงานจากทางอาตาลันตา บี ซี News สื่อจากทางอิตาลีก็ได้เปิดเผยว่าแข้งชาวอังกฤษรายนี้ได้ตัดสินใจที่จะย้ายไปค้าแข้งให้กับทีมอาตาลันตาในศึกกัสโซเซเรียอาซึ่งทางเจ้าตัวนะครับก็ได้ปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมกับยูเวนตุสมาแล้วก่อนหน้านี้ด้วย ซึ่งทางสื่อนะครับก็ได้เปิดเผยว่าเราได้รับรายงานว่าเมสันกรีนวูดได้บรรลุข้อตกลงที่จะย้ายไปร่วมงานกับอาตาลันตาแล้วเขาจะไปถึงเมืองเบกาโมในวันอังคารหน้าโดยได้ปฏิเสธการย้ายไปเล่นให้กับยูเวนตุสเพื่อมายังอาตาลันตาด้วย ซึ่งทางนี้นะครับข่าวดังกล่าวก็ได้รับการยืนยันจากซามูเอล ลูคเฮิร์สของ Manchester Evening News โดยเขาได้เพิ่มเติมว่าจอร์จ เมอร์เทอร์ผู้อำนวยการของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการพูดคุยกับทีมงานของอาตาลันตาแล้วโดยมีการเจรจาถึงความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับลาสมุทฮอยลุนรวมถึงการยืมตัวกรีนวูดของทีมจากเซเรียอาด้วย ซึ่งปัจจุบันนะครับทางกรีนวูดเหลือสัญญาอยู่กับทางแมนยูจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และมากันที่เรื่องสุดท้ายของเรากันเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวดังอย่างโรมาโน่ฟันธงความเป็นไปได้ของดีลลิเวอร์พูลกับตูราม ทางผู้สื่อข่าวดังอย่างโรมาโน่นะครับได้ออกมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดของเคเฟนตูรามกับทางลิเวอร์พูลหลังจากที่มีข่าวว่านักเตะรายนี้ไม่ได้อยู่ในความสนใจของทีมจากเมอร์ซี่ไซด์อีกแล้ว ทางผู้สื่อข่าวอย่างโรมาโน่ก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมว่าซึ่งทางหงแดงได้ตัวแม็กอลิเตอร์และโดมินิกโซบอสไลมาร่วมทีมในราคา เก้าสิบห้า ล้านปอนด์และพวกเขาก็มีข่าวให้ความสนใจกับกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กรายนี้ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามนะครับรายงานล่าสุดของทางโรมาโน่ผ่านพอดแคสต์ส่วนตัวของเขาที่ใช้ชื่อว่า Here We Go ได้มีการยืนยันท่าทีของลิเวอร์พูลนั้นไปแล้วณสถานการณ์ตอนนี้ของเคเฟนตูรามนั้นลดความร้อนแรงลงเพราะว่าเขาถูกมองว่ามีค่าตัวที่แพงจนเกินไปและมันไม่ใช่แค่นี้เท่านั้นแต่รวมไปถึงเรื่องเงินค่าเหนื่อยของตัวเขาด้วย ดังนั้นในเวลานี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะซับซ้อนแต่ทางนักเตะเองก็ได้รับความชื่นชมอยู่ตลอด และนี่ก็เป็นคำกล่าวของทางโรมาโน่ ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ